วันนี้นะครับทางกรุงเทพมหานครซึ่งได้ร่วมกับหอการค้าไทยและก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้า และโรงพยาบาลวชิระ มาเปิดจุดที่สำหรับบริการพี่น้องประชาชนนอก โรงพยาบาลนะครับปกติโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราร่วมกันทั้งหมดแล้ว โรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลกทมโรงพยาบาลเอกชนต่างๆหนึ่งร้อยยี่สิบหกแห่งก็ร่วมกัน แต่เรา ก็เป็นห่วงว่าพี่น้องประชาชนอาจจะ เข้าไม่ถึงหรือว่าคนมันหนาแน่นมันจะช้าก็เลยมาเปิด จุดบริการฉีดนอกสถานที่ทั้งหมดถึงสิ้นเดือนนี้เราจะเปิดได้ครบ ยี่สิบห้า จุดนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพ หรือ ทำงานอยู่ในกรุงเทพต่างๆเนี่ยประมาณหกสิบล้านคน จะฉีดทุกวันนะเราก็จะมีหลากหลายเรา จะมีครูมี เมื่อกี้เห็นก็วินมอเตอร์ไซค์ พนักงานขายของขายร้านค้า ไปรษณีย์โทรศัพท์ประปา ไฟฟ้าต่างๆพวกนี้เราจะฉีดให้ทั้งหมดนะเพื่อให้ครอบคลุม ภายใน สองสาม เดือนเราจะฉีดให้ครบเข็มแรก เราคาดว่าประมาณสัก เจ็ดแปด ล้าน คน แล้วเข็มที่สอง เราจะต้องฉีดเกือบ อย่างน้อย สิบห้า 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 ล้านเข็มขึ้นไป นะครับไม่ครบสองเข็มแล้วมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไหนๆฉีดแล้วมันไม่เจ็บด้วยเพราะฉีดแล้วก็ไม่เจ็บเลยสบายๆใช่ไหม สบายไม่ไม่ เราฉีด จริงๆมันฉีดทดลองไงไม่ได้ฉีดจริง เดี๋ยวฉีดจริงเข็ม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับโชคดีทุกคนนะครับ
ผู้ว่าครับขอบ้างครับ ยืนยืนดู ขอบคุณมากครับ
แปดชิ้นแปดชิ้น
ขอบคุณครับ
เวลาเข็มสองรู้ไหมว่าเข็มสองมาฉีดเมื่อไหร่วันที่ สี่ใช่ไหม
เดินมาเลยครับเดินมาเลยครับ
เดินมาวินมา
ถึง ฉีดเข็มเดียว มันไม่สมบูรณ์นะยังไงก็ต้องฉีดให้ครบสองเข็มนะ ปลอดภัยผมเชื่อว่าเขาเรียนมาปีสี่แล้วผมว่าเขาทำได้
ตอนนี้เรามีที่โอนได้ประมาณร้อยแปดสิบร้อยครับ
ถ้าเต็มที่จุดหนึ่งเนี่ยจะฉีดได้สองคน
เหนื่อยหน่อย
นี่อะไรมาเลย ยังไม่ได้ฉีดเลย
ว่าคิดถึง เธอจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร จะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้